เอฟเฟกที่ชื่อว่า Stereoscopic 3D Adjust นะครับนี่ก็ สามารถที่จะทำให้ภาพนิ่งกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ อันนี้เราอาจจะทำให้ วิธีทำภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวอันหนึ่งที่เราเคยใช้กันน่าจะเป็นเรื่องของการซูมนะครับ แต่เอฟเฟกตัวนี้ก็จะมาช่วยในเรื่องของ ถ้าเรา ซูมเราอาจจะปรับ ลำบากนะครับ แต่ว่าไอเอฟเฟกตัวนี้มันสามารถเหมือนกับว่าซูมเป็นจุดๆได้ด้วยนะครับ ลองมาทำกันดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมจะไม่ animate ให้ดูนะครับ มันจะมีปุ่ม animate แต่ละจุดได้ด้วยนะครับนี่ครับจะ animate แบบไหน นี่เราลองปรับตัวนี้ดูนะครับ Set vertical ไม่มีผลอะไรนะ ซูมนี่ฮะ นี่ default มันมี default อยู่อันเดียวนะครับ อ๋อผมลืมปรับลืมติ๊กถูกนะ ถ้าเราปรับ นี่นะครับเป็นยังไง vertical นะครับ เป็นอย่างนี้ เหมือนภาพซูมนะครับ Keystone นี่นะ มันเหมือนกับ มีอะไรที่บิดไปนะครับ เหมือนบิดภาพให้ดูนะ เหมือนเป็นภาพ
เอาลูกไป
หมุนให้ดูนิดนึงนะ
ไปเขียนไปเดี๋ยวก็เข้ามานอน
rotation อันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นการหมุนเนาะเห็นไหม มันก็ไม่ได้หมุนได้180องศาขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าหมุนนิดนึงนะเห็นไหม เหมือนกับภาพถูกหมุน อันนี้ก็ มี Flip Horizontal อันนี้ลองเลือกดูนะครับ Left right นี้มันจะสามารถกลับภาพได้ด้วยนะครับ กลับภาพซ้ายขวา Flip อันนี้ถ้านี่ก็ off ไป Flip vertical left นี่ flip กลายเป็นรูปนี้ไปนะ อันนี้จริงๆแล้วเราก็ไปใช้ตัว อันนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้เราก็ใช้ ถ้าเราพอจำได้นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ในการทำกลับภาพกับหัวกับหางอะไรนะใช่ไหม พอจำได้ไหมครับ อันนี้ สามารถใช้ตัวนี้ก็ได้ แต่ว่า เราต้อง fix ratio ให้มันดีนะ ไม่งั้นเดี๋ยวก็ อาจจะผิดเพี้ยนได้นะฮะต้องกดปุ่มตัว fix ตรงนี้ด้วยนะ อันนี้คงกลับไม่เหมือนเดิมแล้วกันเนาะ อันนี้เรามาพูดถึงเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับก็สามารถใช้งาน ได้ ตามความพอใจที่เราจะ นั่นนะครับที่เราจะเลือกใช้ อันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง